เออ
อนิจจาแม่ยาเปิกกระดึก
มันไปตังกรเปิกกระดึก
เสียงได้ก่อน
เสียงได้
เสียงได้ก่อน
เสียงได้จ้ะ
อนิจจาแม่ยาเปิกกระดึก เวลาข้ามน้ำลึก ทำไมไม่เปิดขาขาว
อ๋อ สั้นไป
ตดแม่ฮ้างมันเหม็นเอือนละ ตดแม่เฮือนมันเหม็นคาว ถ้าเป็นตดสาวละหอมจัง
อ๋อ ตดบ่ได้ก็
แป๋งหูดังฮ้อนเนอะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เปิ้นฮ้องว่าลิเกตด
ลิเกตด เออ
ตดนี่มันบ่ใจ้เหมือนกั๋นหรอก
โอ้ ไป
ตดสาวน้อย ตดแม่ฮ้าง ตดคนเฒ่า
โอ้
มันบ่ใจ้เหมือนกั๋น
มันบ่เหมือนกั๋น
เออ
มันบ่เหมือนอย่างใดไอ้ต๋า
เพราะว่าคนเฒ่ากับละอ่อนหนุ่มนี่มันกิ๋นบ่เหมือนกั๋นหรอกน้องปุยฝ้าย
จะใดเจ้า
คนเฒ่ามางานวันนี้ ของกิ๋นโฮงทานมีนัก ลอดจ้องก็กิ๋น ตำส้มก็กิ๋น ก๋วยเตี๋ยวก็กิ๋น อะหยังเอามาโฮะกิ๋นกั๋นหมดหรอก
เออ และใหญ่
ละอ่อนหนุ่มเขาบ่ใจ้กิ๋นโฮงทานนะ
เจ้า
เขาไปกิ๋นปู๊น ในเซเว่นปู๊น
เออ แต่เนาะ
กิ๋นซีบูซิปู๊น
เออ ซูชิก่ะ
ซาบูซิไอ้ก็ว่าน่ะ
เออ ซาบูซิ
เออ มันกิ๋นบ่เหมือนกั๋น
อ๋อ กิ๋นบ่เหมือนกั๋น แล้วมันก็เลยออกมา
เพราะฉะนั้นตดนี่มันเหมือนกั๋น
หั้น เออ
ของคนเฒ่านี่มันจะเหม็นน้อย
เอ๊ะ
คนเฒ่านี่แหม ละอ่อนหนุ่มนี่บ่ค่อยเหม็น
เออ
คนเฒ่านี่เหม็นน้อย
เจ้า
แล้วเสียงมันจะเหมือนกั๋นนะ
โอ้ มาเดี๋ยวนี้ตดบ่ได้ สูก็ยังจะเพียกเปิ้นอยู่กะ
ไอ้วิเคราะห์เรื่องนี้ อ๋อ ไอ้
วิเคราะห์เรื่องตด
เรื่องตดนี่นะ
แล้วมันจะได้เสียงมันบ่เหมือนกั๋นเนาะ เขาใค่ฟังเหมือนกั๋นเหรอ
ละอ่อนหนุ่มนี่เสียงตดมันจะดังอย่างใดก่อ
ดังอย่างใด
ฮูมันน่ะ ฮูรูด ฮูก้นมันน่ะ ก้นจูนมันน่ะ
เออ ก้นจูนมัน
มันน่ะ
เออ เออ
มันฮัดอย่า
มันฮัด
ของละอ่อนน้อยนี่มันเสียงดังอย่างใดก่อ
เจ้า จอด
นี่แหละ อ๋อ อันนี้เสียงของละอ่อนหนุ่มน้อยนะ
อ๋อ น้อยอยู่นี่เนาะอ๋อ
เออ แล้วคนเฒ่านี่นะ เสียงคนเฒ่าตดอยู่ไหนกูก็
ใหญ่อะ
อุ้ยไอ้เนี่ย
เอา
80 ป๋ายแล้ว อุ้ยผม
แม่ฟังไว้เนอะ บ่ล่าง
เออ
ยังแม่เขานะกะ
โอ้ กิ๋นข้าว กิ๋นน้ำพริกพังนึ่ง ไอ้จ้า กูกิ๋นลำแต๊ลำว่า วันนี้กูกิ๋นนักขนาด
เออ
กิ๋นข้าวอิ่มเรียบร้อย มานั่งก่ำลังจะยื้อเอาขันหมากตั๋วเก่านะกะ
เจ้า
ตดอุ้ยหลาน
หั้น
เสียงตดคนเฒ่าเป๋นใดกูก็
ยังใดเจ้า
ฟังเสียงตดคนเฒ่าดัง บลุบ
น้ำลายแตก โอ้ เอ้า โอ้ ไอ้หยังป้อมาเป๋นบลูผู้ปี้
แล้วอ่อนน้อยเสียงมีดังจ๊อดเนี่ย อ๋อ คนเฒ่านี่มัน
เอ๊ะ
กระเทยนี่แปมยังเด้อ
ไป อัน มีแต่กำมาเดียวเนี่ย เอา ตายแล้ว ตายแล้ว บ้านเป๋นเมืองเป๋น
กระเทยนี่มีจังหวะเดียวนะ
มาฟังหน่อยอ่ะ
ยังไงกูก็
ไปไหน โอ้ ไม่ตานี่เงียบไปเลยฮะ
อ่ะ แต่ห้องเล่นห้อง ไอ้โดนกัน
ไปพกฟังก่อนดิ
เออ แต่กี้เขาว่าไปถึงไหนครับ
โอ้ย
อ๋อ มหรสพ มหรสพ
มหรสพ บอกไปสดไปหาโต๊ด บอกไป
โอเค โอเค อ่ะ พระคุณจักวีอ้ำครับ
อ่ะ นิมนต์